เพาเวอร์แอมป์ Class AB จากค่าย P.W.AUDIO ตัวนี้เป็นรุ่น W 1600 นะครับ นี่นะครับ W 1600 รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ สวยอยู่นะ หน้าตาหล่อๆอยู่ ด้านในใส่มาเป็นหม้อแปลง 4 คอนะ หม้อแปลง 4 คอลูกใหญ่อยู่นะครับ พัดลมหน้าหลัง 4 ตัวเลยนะครับ หมุนทำงานปกติทุกตัว ทรานซิสเตอร์ก็ใส่มาเยอะอยู่นะตัวนี้นะครับ เบอร์ยอดนิยมเบอร์ใหญ่นะครับ 5,200 1943 นะครับ ข้างละ 8 คู่นะ 16 ตัวเลยนะ คาปา 6 ลูกตัวนี้จุๆเลยนะครับ แน่นๆนะครับ บอร์ดได Class AB 2 ชั้นนะครับ ตัวนี้ 18 ข้างละ 2 เล่นได้สบาย 12 นิ้ว 15 นิ้วนะครับ ข้างละ 3 นะครับ เล่นได้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 6,500 บาท ส่งฟรีแบบโอน ถ้าเก็บปลายทางมีค่าบริการเพิ่ม สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 082-123-2278 ร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโอ อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ มาฟังเสียงกันดูครับ